จ้ามื้อนี้มาสวนกินเมี่ยงบักม่วงนำกันจ้าเห็นบ่ไหน
กินสมจ้ามื้อนี้เป็นสมบักม่วง
พวงละยี่สิบบาทจ้าซื้อมาสองพวงนี่
ผู้เคยสดงามเดี๋ยวมีเย็ด
เป็นแต่แซ่บน้ำลายแตก ฝานแซ่น้ำเกลือกันจากก่อนอื่น เบิ่งกันยาวๆเลย
โอ้ย มื้อนี้ฟ้ามากินแล้วไหมเนาะอย่าลองฟ้าทองเสียจ้า
โอ้ยน้องฟางกินบ่ได้เลย
หวัดดีจ้ามาจางกินกันจ้าวันที่นี่ ไรเจียวได้มีเย็ด
น้องเนยปรุงแจ่วเลย
อันเจียวผมว่าเจียวน้ำแม่มาเสือสิเป็นเจียวน้ำเนาะ
เอาแจ่วแจ่วน้ำ แน่แม่ลืมเอาซ้อนมา
อืม เอาบอก
กินเบิดพวงหนึ่งเลยเด้อนี่
ดันเนยไปเอาซ่อนกันเลยแม่
โอ้ยบักม่วงอัน บักม่วงบ่มีไหนเอา ใช่แล้วนะ
อืม ให้เพิ่นฟันอ่ะเป็นไดแซ่บจ้าฟ้าชนะมันมีอย่างลางอย่างนางอย่างมันออกเนาะ
แม่น ใส่น้ำเกลือพร้อมกันเด้
มาอันนี้เช็ดแก้วจ้า
ขายา
อันแก้วนี้ยังแซ่บแม่
แม่น
แก้วน้ำบะแดงยังสีหอมแซ่บ
น้องเนยเฮ็ดแจ่วแซ่บแซ่บ
ตอนแรกก็ใส่น้ำตาลจ้าใส่ลงไปเลยเอ้ยมันมีคุงเลยมียึด
มันเป็น อุ้ยแม่ลืมออกมา
วิ
ให้ลูกไปเอาเลย
อันนี้สำคัญแม่
<laughs>
ทำไมยึด น้ำตาลจะหลายจักหน่อย ความแซ่บ เฮ้ยแก้วผงมายินแม่
บัวแม่บ่มัก
อันนี้ได้แก้วผงได้มายินแม่อยู่เพื่อนนะ
จะแซ่บอยู่แต่ว่าอันแก้วน้ำมันยังแซ่บคักไหมลูก
แก้วผงคุณจะให้เจ้าแบบเป็นแก้วน้ำสีแบบเรือบนเนาะเนาะเรียกแก้วผง
แม่น ปลาแดกแซ่บเฮ็ดน้ำอันแจ่วแซ่บ
อัน แนวสำคัญที่เมียนบอกมาได้จ้ะแนวสำคัญที่สุดคือพริก ลึบอ่ะ เยี่ย ใจพริกไปเลยจ้ะไม่ได้ซอนซอนได้ไหมเนาะ
แม่น
เผ็ดเผ็ดจ้ะ
ป๊าดกรอบแท้ แซ่อันซื้อแต่มื้อเช้านี่จ้าแช่ถังไว้
ใส่น้ำตาลใส่พริกผงจ้ะอีแม่มันจ้ะ ซอยเลยฟันหมกม่วงเขาเลยพาเครื่อง
ถ้าจะว่าหมักม่วงอยากให้แซ่บต้องแช่ถังแช่ตู้เย็นไว้จ้ามันยังกรอบ
นี่สีแข็งนี่สีกรอบ
แม่น มันสิแซ่บกว่าบ่แช่
ใส่ข้าวขวนจักน้อยจ้าแซ่บเลย
สิมีความกรอบกรอบกรอบแห้งกว่า
มันจะระเบิดมี
หวายก็ใส่ชูรสตัว
ยาในกล่องที่สูงรสเลย
โอ้ย
ประกอบมาได้มีแบบมันรู้
<laughs>
มาจ้ากินกันจ้าวันนี้แซ่บๆนั่นกันเด้อ
ล้างคือเก่า กินได้หลายเลย
มื้อนี้อึ๊บ
พอซื้อเนาะจ้ะ
หลายได้แม่มื้อนี้
<laughs> เออของเสียงเนยมันบังเฮ้ย
สองบ่วงอ่ะ เด็กกูเบิร์จากกินมีสองคน
พวงหนึ่งนี่คือสิเบิดอยู่นี่
ของน้ำหนักแม่นมีแม่พวกนั้นสิเบิดอยู่
เพราะว่า เนยกินเก่งแม่ก็กินเก่งบักม่วง
มันเป็นช่วงเอ้ามันกินบ่อิ่มได้ยังกินได้เบิดแม่กินแบบเบาๆท้อง
น้ำลายเหีย
ปลาแดกน้ำปลาแดกเขาใส่ลงไปเลยจ้าแซ่บๆเลยหลายน้ำปลาแดกเขา ก็สีหอมจ้าหอมนัวบ่เค็มติดลีด
นะ
อืม คนจ้าวันนี้คนมันเข้ากัน
กินแป๊บเดียว เบิดเลยแม่ลูกนี่
ตอนนี้กินก้อนนานี่ไปสองเที่ยจ้าแซ่บยังไหมเนาะบ่ได้คลิป
จ้า
นี่จ้ะแจ่วเฮา ชิมได้มีแม่
จ้ะ
อันมาใช้ปรุงไหมจ้าตามเจ้าของมักเลย
พอก่อนเนาะ พอก่อนเนาะไปกินเลย
แม่น
อดบ่ไหวแล้ว
อืม ถ้ามีแบบ
ไว้ใจน้องเนยเลยว่าหุ่นอย่างเจียว
รอใส่น้ำตาลมันก่อนมันมันบ่เยอะมันเป็นแบบน้ำ
มันมัน แมนมันแสบน้ำปลาแดกคือว่ามันเนย
ๆอืมมันจะมีกินใส่ปลาแดกหลายโพดจ้า
เอาออกไปเลยอันนี้ มันสิกินมาที่นี่
มาโลเนาะไอ้ ว่าต้องเผ็ดลงนะโอ๊ะ
ว้าย
ขนาดมีจอนก่อนก่อน
อืมกินไหม ตำดังเลย
แป๊บนึงแม่ เรียบร้อยละ
เนี่ยยังไม่เลยที่นี่งานนี่บ่มีน้องฟางจ้าบ่กล้าให้กิน แต่หันก็ร้อยไปกินบักซีดาเพราะปานนั้นตัวบักซีดาอยู่ข้างเฮียน
ปลูกเองก็มา
แม่นน้องฟางร้อยไปกินเรื่อยๆ
ที่กินมากดีจีดีจ้าบอกที่ดา
โอ้ยสิบ่ได้เฮ็ดแจ่วเพิ่มบ่เนยเฮ็ดหน่อยแท้
อืมนิดหน่อยตอนแซ่บจึงให้เพิ่มืแม่นอยู่
อ ม ประเดิมเลยจ้ามาเด้อบัดทีนี้
มาจ้ากินกันจ้าวันนี้โอ้ยนะ ก่อนเลยมี
เปรี้ยว
เป็นได้ไหมรสชาติเจียว
เปรี้ยวแซ่บ
อืม
อืม มันขึ้นจากขมเนาะ
ต้องลองเอาขมๆแบบ เราเน้นมักอย่างหนึ่งจันบะเมี่ยนมาอย่างเพิ่น
อืม
ในมักเพิ่น
แม่น
แต่มันจะมีแต่หนังสือแล้ว
<coughs>
อืม อย่างที่จะแซ่บ
อือหือ
อืม
ยัง
โอ้แม่ล่าได้ไหม
มันสิบาดปากแล้วลูก ยังถึกปาก
อืม
บาดเด้อจ้ะเปื่อยไหมล่ะ
อันนี้แบบมันแบบมันไม่น่ากินสีใดมันเลยจ้ะ
แม่น
อืม กรอบเย็นจ้าแซ่บ
มันบ่เข้าน้ำจิ้ม ยายเป็นไทยแห่งชิ้นนึง
อืมมันสีเดียวยังจะมีห้วยหน่อย
เห็นไหม อืม <laughs>
กลับเลยจ้ะ
ใส่น้ำจิ้มหลายเลยแซ่บ
อืม มันกินเยอะเลยไหม ชอบอะไรหลายแล้วมั้ยของช่วง อิ่มจ้ะจำเนี่ย ไม่เพิ่นได้กินทอดมื้ออื่นจ้ะ
มันเบิดแต่ขึ้นเบิดแต่ขึ้นนี่อ่ะ
ครับ
เฮ้ยไหมนะ
มาจ้ากินกันจ้า จับๆเลย ตรงนี้กินได้มันเป็นม่วงไงโรงเรียนนะ เกี่ยวพานแบบนี้
กินข้าวได้บ่เนาะเช็ดแก้ว <laughs> โอ้ยเนยตาแม่ต่ำเลยนี่
อืม ไม่เกี่ยวบ่
อืม เอาให้มันจ้างมาเกลือ
ตั้งแต่ไหนรุ่นนี้น่ะ จับจับดูสิบอกว่าไหม
อืม
ว่ามันมันหมุนหน่อย
ซับ มันยังหรอมันเข็ดแขวไหม
อืม อันใจสดบะหมี่น่ะ
อืมอืมอืม
แต่ว่าหมูหาหน้าของก็มีในเกี่ยวกันไหม
เอาผสมกว่า
เพราะว่า แต่ว่ามะม่วงหาวมะนาวโหเลยเนาะหนักกว่า ที่เสียดแคลจ้าอ่า
ไอ้มันสมแห้งตัวนี้
อันนี้ก็ยังกรอบเนาะ
อืม
เดี๋ยวเบิกแก้วเพิ่มแล้วเนาะแม่
อืม เจ้าจะเบิดอ่ะ มันยังไหล
เฮ็ดหน่อยโพดบ่เงินแม่ แต่ร้านมันยังได้เฮ็ดยันบ่แซ่บจากได้เล่นใหม่ไว้ก่อน จะเฮ็ดใหม่บ่มาเฮ็ด
ยันเบิดจังเลย
แม่น
เป็นได้แซ่บคือเก่า อือหือ
อืม
กรอบ
แบบ ขมบ่มันเนี่ยเอาขม
บางหน่วยขม
แม่แม่มันก็เปลี่ยนขม
ตอนบ่ขมทุกหน่วย
มันขมน้ำส้ม
มันบ่ได้ฝานเปียก
อืม อืม
อืม
อ้าวแม่ อืม
น้ำบ่เบิดอีหลีอยู่ บ่มันอิ่มนะจ๊ะมันเค็ดแขว
มันก็เป็นคลิปง่ายๆจ้ะเป็นผลไม้อีสานมาเฮาเลยจ้ะมีเป็นย่ามม่วงหน่อยเนาะ
อืม
เลยเบิ่งจักหน่อยจ้ะ ทำไมหน่อยสิอย่าอีก ยังมีเดี๋ยวเราหน่อยไหม
มะม่วงน้อยๆเขาจะปิดออกไหมลูก
อืม
มันมะม่วงน้อยธรรมดาเขาดิมะม่วงพันธุ์เจ้า
ไม่ต้องไปจงไงบอกแม่อีมันยังมาเอา
มันกินทั้งไทย มันจีไรลูกทุกนี่
อืม
เจ้าปิดออก มันงามจะห่อไว้เดี๋ยว
ก็เป็นงานเป็นงานก็มัดน้ำกันเนาะ แบบ
อืม ไม่ฟิกเผา
คือยังไม่กินมาช่วยอย่างคือแบบ เจ้ามาปีกิบเนาะ
เจ้าอยากถอยแล้วมาสุดท้ายได้เลย
สู้จ้า เนี่ยเขียวข้างนี้
อืม
มาในกี่น้ำใช้ยังกันเนาะ อย่าข้ามไม่ใหญ่เลย
เจ้าเกียว
จดแก้วตาม โอ้
เฮ็ดเจาะ <laughs> อืมยำต่ออีกบ่ได้แล้วจ้า
จำได้นะ ไง
แซ่บอยู่แต่เค็ดเขียวแห้งนะเลย จักสิเฮ็ดหยังลงให้มื้อนี้กินกินบักม่วงเลยเนยเฮาว่า
จ้า จ้าสำหรับคลิปนี้ก็พอสมควรแล้วมาคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งเป็นแก่ทางช่องครัวน้องเนยจ้าคลิปนี้ก็มากดไลค์ถูกใจกดแชร์กันละจ้าเจอกันหน้าจ้าไปจ้าบ๊ายบาย
เจอกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายสวัสดีจ้าบ๊ายบาย ถ้าเบิ่งนะจ้ามื้ออื่นถ้ารุ่นสิเฮ็ดหยังน้อ <laughs> โอ้เฮ็ดแข้ว
บ๊ายบายจ้า